อันนี้คุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปตรวจจับอะไรหรอกค่ะก็คือตั้งด่านตรวจกวดขันตามปกติทีนี้เจอชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาท่าทางมีพิรุธตำรวจก็เลยเรียกโบกขอให้หยุดแต่ปรากฏว่าเขาไม่หยุดไม่หยุดไม่พอพยายามจะ ขี่รถแหกด่านหนีไปอีกพอขี่ด้วยความเร็วสุดท้ายมอเตอร์ไซค์ล้มเองอยู่ข้างหน้าตำรวจเลยค่ะ สุดท้ายพอรถล้มก็โดนจับได้นะคะตำรวจก็เลยล็อกตัวเอาไว้ชายรายนี้คือบุญเลิศจันโสหรือว่าในบอยค่ะขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกพกปืนสั้นหรือว่าปืนลูกโม่1กระบอกเครื่องกระสุนอีก9นัดซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายคือเหตุการณ์นี้ทางตำรวจสภ.วารินชำราบอุบลราชธานีเนี่ยเขามาตั้งด่านตรวจตรงนี้กันเพราะว่ามันจะมีงานบุญประจำปีก็กลัวว่าจะมีเหตุทะเลาะวิวาทปรากฏว่าในจังหวะนั้นบุญเลิศขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีค่ะท่าทางมีพิรุธต้องสงสัยตำรวจก็เลยขอตรวจสอบหน่อยปรากฏว่าบุญเลิศพอเห็นตำรวจแทนที่จะหยุดให้เขาตรวจขับขี่มอเตอร์ไซค์หนีพอหนีไปแล้วไปชนร้อยตำรวจตรีสำราญใหม่สูงที่แกปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นเจ็บอีกต่างหากทีนี้พอขับขี่ด้วยความเร็วบุญเลิศเสียหลักรถล้มเองตำรวจก็เลยตามไปล็อกตัวได้เจออาวุธปืนเจอเครื่องกระสุนอยู่ใต้เบาะเอาบุญเลิศไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยสิ
โอ้โห
171 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินกว่ากฎหมายกำหนดไปซะเยอะทีเดียวเลยค่ะ
ค่ะและนี่คือแผลของตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่
ไม่หนักมากแต่วันนี้ได้เจอตัวนะคะ
เอาละค่ะเจอตัวของร้อยตำรวจตรีสำราญใหม่สูงเนินค่ะได้รับบาดเจ็บเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปรักษาความสงบเรียบร้อยงานบุญประจำปีแหละ ทีนี้เนี่ยคือปรากฏว่าในระหว่างนั้นมีการจัดกำลังสายตรวจเนาะแล้วก็ได้มีการตั้งจุดสกัดเพื่อค้นอาวุธแล้วก็มาเจอรถคันนี้พอดี
ค่ะ
อืม
เลย
โป๊ะไงโป๊ะแตก
นี่ไงโป๊ะเลยคือถ้าไม่รีบหนีเร่งเครื่องนะ
ค่ะ
ค่ะก็รอดอีกเหมือนกัน
เออ
อยู่ดีแหกด่านแล้วก็ชนตำรวจเจ็บอีกลองฟังเสียงพี่ร้อยตำรวจตรีสำราญหน่อยค่ะ
ค่ะ
ผมตรวจไปประมาณ3 คันแล้วคันนี้มาก็เห็น ขี่มา ลักษณะเร่งรีบผมก็เลยเรียกให้หยุด พอหยุดแป๊บนึงผม เขาชะลอตัวรถแล้วนะแล้วก็ผมจะขอตรวจ จะให้ดับเครื่องก็เขาก็บิดคันเร่งหนีไปเลยแล้วผมก็ มันก็เฉียดสะโพกผมไปไอ้ แฮนด์มอเตอร์ไซค์ของเขาน่าจะ มาโดนตัวผมแล้วก็ ผมก็ดึงไว้ด้วยก็เลย ผมก็เลยล้มแล้วรถเขาก็เสียหลักล้มไปครับเจอ เจ้าที่
ก็โดนจับกุมดำเนินคดีไปเมื่อคืนนี้ชาวบ้านที่อยู่ที่ด่านตรวจให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
ให้ตำรวจ
เชียร์ตำรวจใหญ่เลยเพราะบุญเลิศนี่ก็ตัวตึงเหมือนกัน
ค่ะ